สวัสดีครับ รายการสืบจากข่าวและก็บรรดาแฟนๆของรายการสืบจากข่าว รวมทั้งพี่น้องประชาชนคนทั่วประเทศนะครับ ที่ติดตามรายการนี้อยู่ ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วที่รายการนี้ได้เกิดขึ้นมา แล้วก็ได้ทำหน้าที่ อย่างที่เขียนไว้ว่าสืบจากข่าวนี่แหละนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนก็ชื่นชอบนะครับ ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ 2565 ซึ่งเป็นปีที่เราจะต้องต่อสู้กับ โควิด -19 ในหลายๆพันนะครับนะไม่ว่าจะมารูปไหนก็ตาม ก็อยากให้พี่น้องประชาชน สามารถยืนหยัดสู้กับ พันนี้ให้ได้นะ โดยเฉพาะเรื่องโควิด -19 พันใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ จากนโยบายของรัฐบาลนะครับ ผมก็อยากให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะครับ ยังไงก็อยู่กับ โรคโควิด -19 ให้ได้ และต้องต่อสู้ เราจะต้องอยู่กับเขาอีกนานนะครับ อยู่กับเชื้อโรคนี้อีกนาน แต่ยังไงก็ตามต้องเอาชนะให้ได้ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่าเราต้อง รักษาระยะห่าง ไม่ว่าจะอยู่สถานะใดก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในงานอะไรก็ตามนะครับ ก็ขอให้รักษาระยะห่าง แล้วก็ทำตามกฎเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขเขาได้วางกฎเกณฑ์ไว้ แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ว่าอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศก็ตามนะครับ ก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ อย่ายอมแพ้ครับ อย่ายอมแพ้ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่ปลอดภัยจากโควิด -19 ในทุกๆสายพันธุ์ที่มานะครับ ขอบพระคุณครับ